ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ เช้าวันนี้ก็ทำบุญตักบาตรเช่นเคยค่ะ ทำบุญในครั้งนี้ขอให้แผ่ไปถึงทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ เฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์และดูคลิปของบ้านสามบุญนะคะ ค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมากค่ะ ที่บ้านสามบุญค่ะ วันนี้หลังจากทำบุญตักบาตรเสร็จนะคะ แม่น้อยก็ได้เอาเด็กๆออกมาวิ่งเล่นเช่นเดิมค่ะ ค่ะ ก็จะเอากรงใหญ่ออกมาก่อนนะคะ ซึ่งมีอยู่ 5 ตัวนะคะ จะมีบุญอุ้มบุญมี บุญหนุนบุญส่ง แล้วก็บุญพานะคะ ค่ะ ก็จะเล่นตามที่ตัวเองชอบนะคะ นี่แหละค่ะ นักล่าผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ เช้านี้บรรยากาศจะประมาณนี้นะคะ กระโดดไปกระโดดมาวิ่งจนเหนื่อยเลยค่ะ ค่ะ น้อยก็ดูแลเด็กๆค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหนค่ะ วันนี้ก็มีอะไรให้ทุกท่านได้ชมท้ายคลิปนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักไลน์น้อยมานะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบุญพาค่ะ บุญพา อันนี้ โอ้โห หยอกกัน วิ่งเหนื่อยแบบสุดๆ พอเราเห็นเรามาถ่ายคลิปเรา เขาก็จะหายใจแรงมากนะคะ <laughs> คือเหนื่อยนะคะ คือเหนื่อย เข้าใจว่าเหนื่อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ยังมีฝนปรอยๆนะคะ ที่บ้านสามบุญค่ะ บรรยากาศดีมากเลย เด็กๆก็มีความสุขในการนอนนะคะ ค่ะ อันนี้บุญส่งก็ออกมาวิ่งเล่นค่ะ บุญส่ง ที่บ้านน้อยนะคะ เขาจะมีลำน้ำปาว จะเล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะคะว่า น้อยก็จะได้ปลานะคะ ปลามาทอดทำกับข้าวไว้ตักบาตรอย่างนี้นะคะ ที่บ้านน้อยเขาจะมีลำน้ำปาวนะคะ ที่เป็นลำที่ยาวมากเอาไว้ให้กับเกษตรกรไว้ทำมาหากินอย่างนี้นะคะ ใครอยากกินปลากินหอยกุ้งหอยปูปลาก็สามารถไปเอาที่นั่นมาได้นะคะ เมื่อคืนนี้น้องชายนะคะ ก็ได้เอาปลานะคะ เอาปลามาให้นะคะ แม่ก็ทำแล้วก็เอาทอดแล้วก็เอาไว้ตักบาตรอย่างนี้นะคะ ซึ่งปลาที่ได้มามันก็ตายแล้วนะคะ กว่าจะมาถึงเราอย่างนี้นะคะ มันก็ตายแล้วอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เอากรงที่สองออกมานะคะ ก็จะเป็นบุญหนา บุญหนา บุญมา แล้วก็พี่บุญหลายนะคะ กรงที่สองทำความสะอาดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นผ้าถุงลายใหม่ๆมาฝากทุกท่านนะคะ ถ้าทุกท่านสนใจก็ทักไลน์น้อยมานะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เมตตาบ้านสามบุญค่ะ ค่ะ ดูผ้าถุงลายไหนสนใจลายไหนก็ทักน้อยมานะคะ ค่ะหลังจากนี้เสร็จธุระทุกอย่างน้อยก็ดูแลเด็กๆแล้วก็ไปทำธุระที่ไร่ที่สวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ ค่ะก็มีลายเต่านะคะลายตะขอลายตะขอสลับลายนะคะลายตะขอค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าลายตะขอนะคะ ลายตะขอค่ะ จะเป็น2 เมตร ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะลายอันนี้จะเป็นลายตะขออันนี้จะเป็นลายเต่านะคะลายเต่าก็มีค่ะ ค่ะ ลายเต่าลายเต่าผสมลายตะขอค่ะช่วงนี้ค่ะ ก็เพิ่งตัดออกจากหูกมาใหม่ๆนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ